เห็นแล้วมันเหมาะเหมาะกับตัวเองมันไม่เยอะเกินไปมันไม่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 หนักเกินไปอะไรเงี้ยราคาก็จับจับต้องได้
ครับ จับต้องได้
มันก็ไม่ต้องจ้างเขาด้วย
สวัสดีครับ วันนี้เราเดินทางไปสระแก้วไปส่งมอบรถไถนั่งขับจ้าวกระทิงกันนะครับ ไปกันเลยครับ ถึงบ้านลูกค้าแล้วก็เริ่มทำงานกันทันทีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับก็วันนี้ผมและทีมงานนะครับก็เอ่อมีความยินดีนะครับที่มีโอกาสมาส่งรถไถนะครับจ้าวกระทิงนะครับ
ครับครับ
ให้กับคุณลูกค้าไม่ทราบเอ่อคุณลูกค้าชื่ออะไรเอ่ย
ครับผม ชื่อบุญนาคตามตะขบครับ
ครับผมเอ่อคุณบุญนาคไม่ทราบคุณบุญนาคอยู่แถวไหนครับ
ใช่ครับ หกสิบห้าหกสิบห้าจะเข้าดิ
ครับ
ครับ
อยู่อำเภออะไรเอ่ย
อำเภอวัฒนานคร
ครับจังหวัด
ตำบลท่าเวียนจังหวัดสระแก้ว
ครับผม
ครับ
สระแก้ว
ครับจังหวัดสระแก้ว
ครับผมเอ่อไม่ทราบคุณบุญนาคไปรู้จักตัวรถมายังไงเอ่ย
ดูใน YouTube
อ๋อครับเราดูแล้วมันชอบชอบมันยังไงบ้างครับ
ครับ ก็เห็นแล้วมันเหมาะเหมาะกับตัวเอง
<laughs> ครับ
ซึ่งอย่างมันมันมันไม่เยอะเกินไปมันไม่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 หนักเกินไปอะไรเงี้ยราคาก็จับจับต้องได้
ครับ จับต้องได้อืมครับ
ใช่ ก็เลยมันทำอะไรไม่เยอะมันทำสวนทำนามั่งเล็กๆน้อยๆ
ครับ
ทำเรื่องของตัวเองอ่ะไม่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 หวังรับจ้างอะไรหรอก
ก็ ทำได้หลายอย่างหน่อยอืมทำในครอบครัวเรา
ครับก็สวนใช่ มันเหมาะมันเหมาะกับตัวเองพูดง่ายๆซึ่งมัน
ครับ ครับผมครับผม ได้เลย
มันก็ไม่ต้องจ้างเขาด้วย
อืมอืมอืมโอเคโอเคครับก็ยังไงผมกับทีมงานต้องขอบพระคุณนะครับคุณบุญนาคมากเลยนะครับ
ครับครับครับ
ที่เลือกใช้รถไถของทางโรงงานขอให้คุณบุญนาคสุขภาพแข็งแรงนะครับโชคดีร่ำรวยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับ ครับ ครับสาครับ
เมื่อพร้อมแล้วเราไปทดลองรถกันที่แปลงนาของลูกค้ากันครับ
No matter what. I don't know if anybody understands what that feels like. No matter what you've been through or where you've been.
แปลงนาของลูกค้าดินอุดมสมบูรณ์ดีครับ มีหญ้าขึ้นให้เห็นอยู่บ้าง วันนี้เราทดลองใช้ผานจานไถดูครับ ถึงเวลาฝึกสอนการใช้งานเบื้องต้นให้กับลูกค้าครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมผลงานจากทางเราครับ หากใครชอบคลิปสนุกๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานจ้าวกระทิงด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ